สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ กับประเด็นที่น่าจะอยู่ในใจของใครหลาย ๆ คนเลย นั่นคือเรื่องของความสุขค่ะ คือทุกคนก็อยากมีความสุขกันทั้งนั้นแหละเนอะแต่ทำไมการจะมีความสุขแบบที่มันยั่งยืนจริง ๆ มันถึงดูยากจังเลย วันนี้เราจะมาคุยกันในมุมมองที่น่าสนใจมาก ๆ จากแหล่งข้อมูลของเรานะคะ เป็นวิดีโอ YouTube ชื่อ How to be Happy Buddhism in English จากช่อง Buddhism ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปสำรวจคำสอนทางพุทธศาสนาในเรื่องนี้กัน เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือการกลั่นเอาแก่นความคิดสำคัญสำคัญจากแหล่งข้อมูลนี้ออกมาค่ะ เพื่อให้เข้าใจว่าพุทธศาสนามองเรื่องความสุขยังไง แล้วก็มีแนวทางอะไรบ้างที่จะช่วยให้เราสร้างความสุขที่มันมั่นคงจากข้างในได้จริง ไม่ใช่แค่ความสุขแบบวูบวาบที่เราอาจจะคุ้นๆกันอยู่
ครับ แหล่งข้อมูลนี้เริ่มต้นได้น่าสนใจทีเดียวครับ คือเขาชี้ไปที่ความเข้าใจผิดพื้นฐานที่เรามักจะมีกันเกี่ยวกับการหาความสุข แล้วจากนั้นก็นำเสนอหลักการพร้อมกับแนวทางปฏิบัติ ที่เน้นการปรับเปลี่ยนมุมมอง แล้วก็ฝึกฝนจิตใจของเราเองเป็นหลักเลยครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลย ประเด็นแรกที่แหล่งข้อมูลชี้มาเลยนะคะ คือเรามักจะพยายามหาความสุขจากสิ่งนอกตัว ไม่ว่าจะเป็นวัตถุ ตำแหน่งหน้าที่ หรือแม้แต่ความสัมพันธ์กับคนอื่นๆ ซึ่งอันเนี้ยดูเหมือนเป็นค่าเริ่มต้นของหลายคนเลยนะคะ แต่ทำไมแหล่งข้อมูลถึงบอกว่าวิธีนี้มันไม่ work ในระยะยาวล่ะคะ มันให้ผลแบบไหนกันแน่
ครับ ในแหล่งข้อมูลเขาอธิบายความแตกต่างไว้ชัดเจนเลยครับ ว่าสิ่งที่เราได้จากปัจจัยภายนอกเหล่านั้นน่ะ จริง ๆ แล้วมันคือความพึงพอใจหรือ pleasure ซึ่งเป็นความรู้สึกดีที่เกิดขึ้นแป๊บเดียว แล้วก็หายไปอย่างรวดเร็ว ไม่ใช่ความสุขหรือ happiness ที่แท้จริงแล้วก็ยั่งยืนนะครับ ลองนึกภาพตามง่าย ๆ ก็ได้ครับ การได้ของเล่นใหม่ หรือว่าการได้รับคำชม มันก็รู้สึกดีนะณตอนนั้น แต่ความรู้สึกนั้นมันจางหายไปเร็ว แล้วเราก็ต้องไปไล่หาสิ่งใหม่ ๆ มาเติมอีกเรื่อยๆ วงจรแบบนี้มันไม่มีที่สิ้นสุด แล้วสุดท้ายก็นำไปสู่ความเหนื่อยล้า หรือบางทีก็รู้สึกว่างเปล่าไปเลยก็ได้ครับ
อืม
สิ่งที่น่าสนใจมากๆ ตรงนี้คือ การตระหนักว่าเราอาจจะกำลังสับสนอยู่หรือเปล่า ระหว่างไอ้ความรู้สึกดีชั่วครั้งชั่วคราวเนี่ยที่มันต้องพึ่งสิ่งกระตุ้นจากข้างนอก กับสภาวะสุขที่แท้จริง ซึ่งมันเป็นความรู้สึกสงบ แล้วก็มั่นคงที่มันก่อตัวขึ้นจากข้างในจิตใจเราเอง แหล่งข้อมูลกำลังจะบอกว่า เรามักจะวิ่งไล่ตามอย่างแรก โดยเข้าใจผิดว่ามันคืออย่างหลังนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันเหมือนเราวิ่งไล่ตามเงาตัวเองเลยนะคะ ยิ่งพยายามเข้าใกล้เท่าไหร่ มันก็ยิ่งดูเหมือนจะห่างออกไปเท่านั้น แล้วถ้าความสุขที่แท้จริงมันไม่ได้มาจากข้างนอก แล้วมันมาจากไหนล่ะคะ แหล่งข้อมูลชี้ไปที่อะไรคะ เห็นว่ามีการอ้างอิงถึงคำสอนสำคัญด้วย
ใช่ครับ แหล่งข้อมูลยกเอาหลักธรรมสำคัญจากธรรมบท2บทแรกมาอธิบายเลยครับ ซึ่งอันเนี้ยถือเป็นหัวใจหลักเลย พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า มโนภุพพังคมาธรรมา มโนเสฏฐามโนมยา แปลง่ายๆก็คือธรรมทั้งหลายเนี่ยมีใจเป็นใหญ่ มีใจประเสริฐที่สุดสำเร็จได้ด้วยใจ ถ้าคนเรามีใจชั่ว พูดหรือทำด้วยใจชั่ว ความทุกข์ก็จะตามเข้าไป เหมือนล้อเกวียนที่มันหมุนตามรอยเท้าโคไปตลอดนะครับ
ค่ะ
แต่ในทางตรงกันข้ามเลย ถ้าคนเรามีใจผ่องใส พูดหรือทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ ความสุขก็จะติดตามเข้าไป เหมือนเงาที่ไม่เคยหายไปจากตัวเรา สาระสำคัญจริง ๆ ก็คือ สภาวะจิตใจของเรานี่แหละครับ คือต้นกำเนิดโดยตรงเลยของความสุขและความทุกข์ที่เราเจอ ไม่ใช่แค่สถานการณ์ภายนอกอย่างเดียว
โห ตรงนี้ล่ะค่ะที่มันน่าสนใจมากๆเลย มันเหมือนการพลิกมุมมองเลยนะคะ จากที่เคยคิดว่าเราต้องไปเปลี่ยนโลกข้างนอกเพื่อจะมีความสุข กลายเป็นว่าจริง ๆ แล้วกุญแจสำคัญมันอยู่ที่การทำงานกับใจเราเองนี่เอง ถ้าอย่างนั้นแหล่งข้อมูลได้ให้แนวทางที่เป็นรูปธรรมไว้ไหมคะ ว่าเราจะเริ่มฝึกฝนจิตใจเพื่อสร้างความสุขจากข้างในได้ยังไงบ้าง
มีครับมีแน่นอน แหล่งข้อมูลได้เสนอแนวทางปฏิบัติไว้หลายข้อเลยครับ ข้อแรกที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ การยอมรับความจริงของชีวิต หรือ accepting reality
การยอมรับความจริง หมายถึงการยอมรับว่าชีวิตมันก็มีทั้งเรื่องดีเรื่องร้าย มีทั้งสุขทุกข์ปนๆกันไปแบบนั้นเหรอคะ ฟังดูเหมือน ยอมจำนนนิดๆหรือเปล่าคะ
ไม่เชิงว่ายอมจำนนซะทีเดียวนะครับ แต่มันเป็นการมองตามความเป็นจริงมากกว่า คือแหล่งข้อมูลอธิบายว่า ไม่ใช่ตัวเหตุการณ์ร้ายๆ หรือสถานการณ์ยากๆ โดยตรงหรอกที่ทำให้เราเป็นทุกข์ แต่เป็นปฏิกิริยาของเราที่มีต่อเหตุการณ์เหล่านั้นต่างหากที่เป็นตัวสร้างความทุกข์จริง ๆ พอเราเจอปัญหาเนี่ยแหล่งข้อมูลบอกว่าเรามีทางเลือกเสมอนะครับ 1 คือจมอยู่กับความเจ็บปวด โทษนู่นโทษนี่ไปเรื่อย หรือ 2 คือมองหาสิ่งที่เราเรียนรู้ได้จากสถานการณ์นั้น เพื่อจะเติบโตขึ้น แข็งแกร่งขึ้น
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้นะครับ การยอมรับความจริงยังรวมถึงการเข้าใจ แล้วก็ยอมรับด้วยว่าเราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในโลกภายนอกได้หรอก โดยเฉพาะอย่างยิ่งความคิดคำพูดหรือการกระทำของคนอื่น อันนี้ยิ่งยากเลย พอเราเข้าใจแล้วก็ยอมรับข้อจำกัดตรงนี้ได้ เราก็จะลดความคาดหวังที่ไม่สมจริงลงไปได้เยอะเลย เราก็จะเผชิญกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยใจที่มันสงบมากขึ้น ความทุกข์ที่เกิดจากความผิดหวังมันก็จะน้อยลงตามไปด้วย มันคือการเปลี่ยนจุดโฟกัสนะครับ จากการพยายามไปคุมข้างนอกที่คุมไม่ได้ มาเป็นการจัดการสภาวะข้างในใจเราแทน
เข้าใจประเด็นเรื่องการยอมรับแล้วค่ะ คือมันเป็นการเปลี่ยนจากการต่อต้านความจริง มาเป็นการเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างเข้าใจแล้วก็สงบมากขึ้นนั่นเอง แล้วมีหลักการอื่นอีกไหมคะ ที่แหล่งข้อมูลพูดถึง เหมือนจะมีเรื่องการให้ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ หลักการต่อมาคือการให้หรือทาน ดานะ ซึ่งในที่นี้หมายถึงการให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์จริง ๆ นะครับ ไม่ได้หวังผลตอบแทน ไม่ว่าจะเป็นให้ของ ให้กำลังใจ ให้อภัย หรือให้ความรู้ก็ได้หมดเลย แหล่งข้อมูลชี้ว่าการให้แบบนี้มันสร้างความสุขที่มันแตกต่าง แล้วก็ลึกซึ้งกว่าการพยายามสะสม หรือครอบครองสิ่งต่างๆ เพื่อตัวเอง ซึ่งอย่างที่เราคุยกันไปตะกี้นี้ว่า มันให้แค่ความพอใจชั่วคราวเท่านั้นเอง
แล้วการให้มันจะสร้างความสุขที่ยั่งยืนกว่าการครอบครองได้ยังไงหรอคะ พอจะมีตัวอย่างที่แหล่งข้อมูลยกมาไหมคะ
แบ่งอาหารให้เขา พอเราเห็นเขากินอาหารนั้นจนอิ่ม พ้นจากความทรมานเพราะความหิว สีหน้าแววตาเขาเปลี่ยนไป มีความสุขขึ้นมา ในวินาทีนั้นน่ะ เราเองก็จะรู้สึกอิ่มเอมใจปิติสุข แบบบอกไม่ถูกเลยครับ ความสุขชนิดนี้มันต่างจากความสุขที่ได้จากการซื้อของใหม่เข้าบ้านเยอะเลย
อืม จริงด้วยค่ะ
แหล่งข้อมูลเขาเน้นเลยครับว่า ความสุขจากการให้แบบนี้ มันติดอยู่ในใจได้นานมาก แม้เวลาจะผ่านไปเป็น10 ปี พอนึกถึงภาพที่เราได้ช่วยให้ใครคนหนึ่งพ้นทุกข์ในวันนั้น เราก็ยังสามารถรู้สึกถึงความสุขนั้นได้อีกครั้งเลย นี่คือพลังของความสุขที่เกิดจากการให้นะครับ มันสะท้อนให้เห็นว่าการสร้างคุณค่าให้คนอื่นเนี่ยกลับกลายเป็นการเติมเต็มความสุขข้างในใจเราได้อย่างน่าอัศจรรย์จริง ๆ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ มันเหมือนกับว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการตักตวงเข้าหาตัวเรานะ แต่มาจากการแบ่งปันออกไป แล้วนอกจากการยอมรับความจริงกับการให้แล้ว มีหลักการอื่น ๆ อีกไหมคะ ที่แหล่งข้อมูลแนะนำเพื่อการบ่มเพาะความสุข
มีอีกข้อครับที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือการให้อภัยหรือ forgiveness ครับ แหล่งข้อมูลเน้นย้ำเลยว่าการให้อภัยเนี่ยมันครอบคลุมทั้งการให้อภัยคนอื่นที่อาจจะเคยทำไม่ดีกับเรา และที่สำคัญไม่น้อยไปกว่ากันเลยก็คือการให้อภัยตัวเองครับ
การให้อภัยผู้อื่น แหล่งข้อมูลอธิบายว่ามันช่วยให้เรามีความสุขขึ้นได้ยังไงคะ คือหลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันยาก หรือเหมือนเป็นการยอมแพ้คนที่ทำผิดกับเราไปหรือเปล่า
ครับ ประเด็นสำคัญที่แหล่งข้อมูลชี้เลยก็คือ การให้อภัยคนอื่นเนี่ยมันไม่ใช่การบอกว่าสิ่งที่เขาทำนั้นถูกต้องนะหรือเราลืมเรื่องร้ายๆนั้นไปแล้ว แต่มันคือการปลดปล่อยตัวเราเองต่างหาก จากภาระทางอารมณ์นะครับไอ้ความโกรธ ความเกลียด ความแค้น ความผูกใจเจ็บเนี่ยมันเหมือนโซ่ตรวนหนักๆที่ล่ามใจเราเอาไว้ทำให้เราเป็นทุกข์ซ้ำๆอยู่อย่างนั้น การให้อภัยคือการที่เราตัดสินใจปลดโซ่ตรวนนั้นทิ้งไปเลย เพื่อให้ใจเราเป็นอิสระ และก็ก้าวต่อไปได้ มันเป็นการทำเพื่อความสุขของเราเองเป็นหลักเลยครับ ไม่ใช่เพื่อคนอื่น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเป็นการปลดแอกตัวเองจากความทุกข์ในอดีตนั่นเอง แล้วการให้อภัยตัวเองล่ะคะ ทำไมถึงสำคัญพอๆกันเลย
เพราะว่าเราทุกคนก็เคยทำผิดพลาดกันทั้งนั้นแหละครับ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบหรอกครับ การจมอยู่กับความรู้สึกผิด การโทษตัวเองซ้ำๆกับเรื่องในอดีตเนี่ย มันบั่นทอนพลังใจเรามาก แล้วก็ขัดขวางความสุขในปัจจุบันอย่างแรงเลย แหล่งข้อมูลบอกว่า การให้อภัยตัวเอง คือการยอมรับว่าเราเคยทำพลาดจริง ๆ นะ เรียนรู้บทเรียนจากความผิดพลาดนั้น แล้วก็ตัดสินใจที่จะปล่อยวางอดีต แล้วก็เริ่มต้นใหม่ในปัจจุบัน ยอมรับในความเป็นมนุษย์ปุถุชนของเราเอง การทำแบบนี้จะช่วยให้ใจเราเบาสบายกันเยอะเลยครับ มีพลังที่จะทำสิ่งดีๆ ในวันนี้แล้วก็วันหน้าต่อไปได้
ทั้งการยอมรับความจริง การให้ แล้วก็การให้อภัยทั้งต่อคนอื่น แล้วก็ต่อตัวเอง ดูเหมือนจะเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการสร้างความสุขจากข้างในได้จริง ๆ เลยนะคะ แล้วในมุมมองของพุทธศาสนาตามแหล่งข้อมูลนี้ค่ะ มีการกล่าวถึงเป้าหมายสูงสุดของความสุข หรือสภาวะที่มันเหนือไปกว่านี้อีกไหมคะ
มีครับ แหล่งข้อมูลได้กล่าวถึงความสุขในระดับสูงสุดเลย ตามแนวทางพุทธศาสนา นั่นก็คือ นิพพาน หรือนิวานะนั่นเองครับ ซึ่งเรามักจะแปลกันว่า การดับสิ้นเชื้อแห่งทุกข์ หรือการตรัสรู้นั่นเองครับ
นิพพาน สภาวะนั้นเป็นยังไงล่ะคะ ตามที่แหล่งข้อมูลอธิบายไว้
ครับ แหล่งข้อมูลอธิบายว่า นิพพานคือสภาวะที่เกิดขึ้น เมื่อบุคคลได้เข้าถึงความจริงแท้ของชีวิตอย่างสมบูรณ์แล้ว realization of the truth of life และสามารถขจัดกิเลส หรือมลทินทางจิตใจทั้ง 3 อย่างหลักๆ คือ ความอยากหรือความทะยานอยาก desire craving ความโกรธหรือความเกลียดชัง anger aversion และความหลงหรือไม่รู้ตามความเป็นจริง delusion ignorance ออกไปจากใจได้อย่างสิ้นเชิงเลย พอกิเลสเหล่านี้มันดับไป ใจก็จะเข้าสู่สภาวะที่สงบ เป็นอิสระ แล้วก็เปี่ยมด้วยปัญญาอย่างแท้จริง นี่คือเป้าหมายสูงสุดแห่งความสุขที่คำสอนชี้แนะไว้อะนะครับ เป็นความสุขที่สมบูรณ์แบบ ไม่ต้องขึ้นกับปัจจัยภายนอกใด ๆ อีกต่อไปเลย
โห ฟังดูเป็นเป้าหมายที่ลึกซึ้งแล้วก็ยิ่งใหญ่มากทีเดียวนะคะ เอาละค่ะ จากที่เราได้สำรวจแหล่งข้อมูลนี้กันมาพอสมควรแล้วนะคะ ก็พอจะสรุปหัวใจสำคัญได้ว่า ตามมุมมองของพุทธศาสนาที่นำเสนอในวิดีโอนี้ ความสุขที่แท้จริงและยั่งยืนเนี่ย ไม่ใช่สิ่งที่เราจะไปค้นเจอได้จากโลกภายนอก หรือจากการวิ่งไล่ตามความพึงพอใจชั่วครั้งชั่วคราว แต่กุญแจสำคัญมันกลับอยู่ที่ข้างในตัวเราเองนี่แหละ ผ่านการฝึกฝนจิตใจด้วยหลักการต่างๆ ที่เราคุยกันไป ไม่ว่าจะเป็นการยอมรับความเป็นไปของชีวิตตามจริง การฝึกฝนการให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ แล้วก็การเรียนรู้ที่จะให้อภัยทั้งต่อคนอื่นและต่อตัวเอง เพื่อปลดเปลื้องภาระทางใจออกไป ถ้าให้สรุปเป็นแก่นเลยก็คือ พลังในการสร้างความสุขที่แท้จริงนั้น อยู่ในมือเรานี่เอง อยู่ที่การลงมือปฏิบัติ แล้วก็ปรับเปลี่ยนมุมมองข้างในของเราค่ะ
ใช่เลยครับ ทั้งหมดนี้ชี้ไปในทิศทางเดียวกันเลย คือการพัฒนาคุณภาพของจิตใจเป็นหลัก แต่ก็มีประเด็นชวนให้คิดต่อที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้นะครับ จากที่เราคุยกันว่า นิพพาน ซึ่งเป็นความสุขสูงสุดเนี่ย มันเกิดจากการดับความอยาก desire craving ลงได้ แต่ในขณะเดียวกันแนวทางปฏิบัติที่เราพูดถึงกันมา ทั้งการยอมรับ การให้ การให้อภัย แม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็นำไปสู่ความสุขที่เพิ่มขึ้นก็จริง แต่ก็เกิดคำถามขึ้นมาได้ว่า การที่เราตั้งใจ หรืออยากที่จะบรรลุความสุขผ่านการปฏิบัติเหล่านี้ มันยังนับเป็นความอยากอีกรูปแบบหนึ่งอยู่หรือเปล่าครับ
อืม น่าคิดนะคะ
แล้วเราจะสร้างสมดุลได้อย่างไรล่ะครับ ระหว่างความมุ่งมั่นตั้งใจในการฝึกฝนตัวเอง เพื่อไปสู่สิ่งที่ดีกว่า กับการค่อยๆ ปล่อยวางความยึดติดในผลลัพธ์ หรือแม้กระทั่งความอยากที่จะต้องมีความสุขให้ได้ เพื่อให้การปฏิบัตินั้นมันนำเราเข้าใกล้สภาวะแห่งความสงบสุขที่แท้จริง ตามแนวทางที่แหล่งข้อมูลนี้นำเสนอไว้จริง ๆ ก็เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจให้ลองนำไปพิจารณากันต่อได้ครับ